ชีวิตหนึ่งนะครับ นก ที่สวยงาม นกนางนวลไหมฮะ นี่ก็เป็นอาชีพของชาวประมง นะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราจะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับมาดูอีกทีหนึ่ง การทำมาหากินนะฮะ เราก็จะมาเรียนรู้ว่า นี่คืออะไร ที่แหลมงอบน้ำเชี่ยวนะฮะก็จะคล้ายๆกันนี่ ครับ นี่ก็ ไปแล้ว จับปลามา เจ๊อึ่งซีฟู้ด นะครับ เห็นชีวิตอย่างนี้แล้วนึกถึง อดีตไหมครับที่บ้านเขาก็จะจับปลาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ออกเรือเอาเรือเข้า
เอาเรือ
ครับ นี่ในบริเวณนี้น่าจะไปจับกลางคืนนะ
ใครใคร ใครใครไปได้นะ
ครับ ที่ไปจับกลางคืนเนี่ยเพิ่งเพิ่งเอาเรือเข้ามา
แต่ชายก็มีอ่ะ
เหรอ
อืม
อืม เป็นสำเนียงของตราดโดยเฉพาะเลยนะฮะของพี่เต้ย โอ้นี่เป็น ธรรมชาติเลยนะ ครับ
เรา เรา
อ่านี่นะ นี่ครับ อาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดเดือนเจ็ดปีห้าเจ็ดนะที่หาดเจ้าหลาวนะครับ
เออ หากับเรา
จันทบุรีท่าใหม่
แต่บุรีทำมา
มาศึกษาชีวิตของ ชาวเลนะครับ ส่วนพี่เต้ยนะครับก็เป็นลูกชาวเลถ่ายให้เหมือนกันแต่เป็นชาวเลที่น้ำเชี่ยวแหลมงอบตราด นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ไปพร้อมสมบัติเหมือนเดิมนะเก็บสมบัติไปด้วยนะฮะ
อากาศดีนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราคงได้สัมภาษณ์นะฮะชีวิต ครับ อืม นะฮะ อันนี้เท้าก็เริ่มเปียกน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ